น่ากลัวคุณผู้ชมคะกลางดึกเลยมีผู้เสียหายชาวจีนสองคนนะคะพร้อมกับเพื่อนชาวจีนที่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้นะคะไปพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในสน.สุทธิสารบอกกับตำรวจว่ามีชายฉกรรจ์ห้าคนด้วยกันค่ะมาพร้อมกับอาวุธปืนทั้งปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวเข้ามาไปถึงที่ทำงานของพวกเขาก่อนจะขู่กรรโชกเอาเงินนะคะไม่พอยังอุ้มพวกเขาลักพาตัวไปเรียกเงินเพิ่มสี่ล้านบาทเลยทีเดียวช่วงกลางดึกเลยค่ะผู้เสียหายเป็นชาวจีนสองคนพร้อมกับเพื่อนที่พอจะพูดไทยได้นะคะไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนค่ะที่สน.สุทธิสารนะคะก่อนที่เพื่อนผู้เสียหายชาวจีนเขาจะเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าตุลาคมประมาณสี่โมงเย็นค่ะมีชายฉกรรจ์เป็นชาวไทยสองคนแล้วก็มีเมียนมาสามคนมาพร้อมกับอาวุธปืนบุกเข้ามาที่ทำงานแล้วก็ขู่รีดไถเงินซึ่งเขาไม่ได้มาแค่บอกเล่านะเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เป็นหลักฐานเนี่ยเอามาให้ตำรวจดูด้วยทีนี้ผู้เสียหายโดนขู่ไปแบบนี้ก็เลยยอมให้เงินสดตั้งสามล้านสองแสนบาทนะคะแต่ปรากฏกลุ่มคนร้ายค่ะยังไม่พอยังขู่บังคับผู้เสียหายทั้งสองคนให้ขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้าพาตัวไปที่จังหวัดนครนายกนะคะขู่รีดไถเงินอีก หกแสน ดอลลาร์สหรัฐผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินก็เลยต้องไปหยิบยืมญาติชาวจีนนะคะให้โอนเงินมาให้คนร้ายได้มา สองแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ คนร้ายถึงได้ยอมพาผู้เสียหายกลับมาปล่อยที่ย่านถนนนวมินทร์กรุงเทพมหานครแล้วก็มีการยึดโทรศัพท์มือถือเอาซิมการ์ดเนี่ยไปทำลายทิ้งนะคะก่อนจะคืนโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้กับผู้เสียหายผู้เสียหายเขาก็เลยไปยืมซิมการ์ดใหม่ที่ร้านสะดวกซื้อละค่ะแล้วก็ติดต่อเพื่อนชาวจีนที่พูดไทยคนนี้ได้ให้มาช่วยพาไปแจ้งความกับตำรวจหน่อยก็เลยพากันมาหาตำรวจที่สน.สุทธิสารเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่ประมาณช่วงซอยรัชดา ยี่สิบสี่ เขตห้วยขวางนี่เองนะคะกลางเมืองเลยนะเบื้องต้นตำรวจสุทธิสารรับเรื่องไว้แล้วนะคะประสานชุดสืบลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนอกเหนือจากภาพที่กลุ่มผู้เสียหายเนี่ย เอามาให้ดูซึ่งมันเกิดขึ้นในสำนักงานจะไปดูโดยรอบด้วยพื้นที่ด้านนอกจะเจอหรือไม่พฤติกรรมพฤติการของกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะแล้วก็จะสอบสวนในส่วนของข้อเท็จจริงต่างๆแล้วที่สำคัญ จะพยายามติดตามตัวนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำให้ได้นะคะตอนนี้ในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยตำรวจแจ้งว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่ในการดูแลคุ้มครองเป็นการชั่วคราวนะคะเพราะว่าเขากลัวอันตรายกลุ่มที่มาคือมีทั้งปืนสั้นปืนยาว
ครับ
ครบมือเลยค่ะ